ก็ชอบให้แอดมาถ่ายตรงนี้ชอบให้แอดไปถ่ายบ้านใจบุญชอบ
สวัสดีค่ะอยู่กับนุกกี้ ช่อง adisornfamily นะคะ
ไปถ่าย บ้านพี่นัทอะไรประมาณนี้นะครับ
อัปเดตบ้านพี่นัทพี่เพชรนะคะ
ชอบอ่านนะ
วันนี้เราขึ้นมาไม่ใช่ว่าขึ้นมาเช้าขึ้นมาสายนะคะไม่นะคะ
อ่านแล้วมีความสุข ก็ถือว่าเราก็ได้ทำงาน
ขึ้นมาบ่ายโมงนะคะเราไปที่บ้านของ
ได้ทำหน้าที่ของเรานะฮะ เราไปที่ไหนเราก็อยากจะ
ลุงพลก่อนนะคะ เข้าไป
ทำให้มันดีๆนะครับให้ผล
พบลุงกับป้าแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ
งานนี้มันก็จะอยู่ในช่องเรานะถ้าเราไปดี FC ก็
เสร็จภารกิจต่างๆเรา
เมตตาพวกเรานะฮะ ขอบคุณนะครับ
กว่าจะเสร็จภารกิจนะคะ คือไปส่งปลาส้มพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ แล้วก็แวะมาที่นี่นะคะ ก็จะบ่าย 3แล้วนะคะ วันนี้ มาบ่ายโมงอ่ะเรามาดูนะคะ ตอนนี้โมจิทำอะไรนะคะ
เห็นบ่
นึกว่าตุ๊กตา
สวัสดีครับ 503ท่านนะฮะ
อ่ะมาดูน้องหลับนะคะ
คุณแม่หอมลิโป้นะครับมาแล้วให้หัวใจมาคุณดาราให้หัวใจมาคุณสุธิการมาแล้วเด้อคุณวิภาให้หัวใจมานะครับ
คงไม่ติดเหลืองใช่ไหมเห็นจู่น้อง
ดาให้หัวใจมานะครับคุณวิภาบอกสวัสดีน้องทั้งสองคือไลฟ์บ่อยๆนะครับเมื่อเช้าน้องสายบุญของขึ้นเอ้าเมื่อเช้าผมยังไปทักทายพี่สายบุญขี่รถไปโคราชอยู่เลยนะฮะคุณออฟจีสวัสดีตอนกับพี่นะครับ
นี่ วันนี้เปิดพัดลมให้น้องด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องร้อนมากนะคะ
คุณอภิวัฒนานะครับ
มี 2ตัวมีพัดลมตัวใหญ่แล้วก็มีพัดลมตัวเล็กนะคะอย่างที่เห็น
บอกว่าชอบ ใจทำครับ นะครับชีวิตไม่ผิดหวังใครมีงานอะไรก็ทำงาน
น้องเป็น
ไปค่ะ
ติดคนมากนะคะ
คุณพานัดานะครับให้ทักทายมา
ไม่ได้หลับสนิทนะพี่ๆแต่ว่าคือฟังว่าเราแบบ
ก็แอดมาถ่ายที่ยอดขึ้นเลยนะครับ
คุยกับใครเห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้หลับสนิทนะ
นะครับ คุณปูนะฮะ
คือรู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าเกิด
พูดมากมากแล้วนะครับ
ไม่มีคนอยู่ด้วยน้องก็จะร้องนะคะนี่ดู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 
นะครับคุณธนวันนะสวัสดีค่ะ
ดูท่านอนนะคะ
ทาน
น่ารักมากใช่ไหมพี่นก
แสงเงินกดไลค์ให้นะครับ
เคยเห็นน้องหลับท่านี้ไหม
คุณพิษสมัยนะฮะ
ไม่เคย เพิ่งเคยเห็นวันนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
นอนแบบ โอ้ เอาตื่นแล้ว
ก็
ครับ
ดูนะครับดูฝีมือนะครับ
<laughs> คันเหรอ หนูคันเหรอคะ น้องก็จะหลับหลับตื่นตื่นเพราะว่า ได้ยินเสียงนะคะ ใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ 515 ท่านครับผมคุณรุจิลานะครับสวัสดีครับคุณปนัดดาบอกว่าบ่าวเบียร์ฝากพี่ยังพี่เสียก่อนนะ
เสียงมันดังใช่ไหมครับ
เอาเลย
อันนี้เป็นขวดน้ำของนุกนะ เหมือนเมื่อวานนี้น้อง เมื่อวานนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ น้องก็จะชอบมานอนใกล้ น้องชอบเย็นๆนะคะ น้องไม่ชอบอากาศที่มันร้อน ก็จะมาอยู่ใกล้ขวดน้ำที่มันเย็น มาต่อนะคะ นี่นะคะ มาดูไอ้เต้า
สวัสดีทุกท่านกลับมาครับ
อ้วนไอ้เต้า
จะปิดเสียงทุกครั้งที่ช่างดำเพิ่งตัดผมนะจ๊ะ
เหมือนหมีแพนด้าเลย
คุณวิจิราสู้ๆคุณวินก็สวัสดีพี่อดิศรกดให้แล้วนะครับมาบ้านพี่นัทบ่อยๆนะคะขอบคุณครับ FC จากเกาหลีขอบคุณครับ
ตาเอ หลับไม่สนิทเลย เสียงดังใช่ไหมคะ
คุณแม่แท้นพเก้านะครับ บ้านคุณเพชรนพเก้านะครับครับผมคุณส้มจักบอกว่าเดินรอบๆที่ทำหน่อยอยากเห็นนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวอดิศรกำลังทำปกคลิป สรุปคลิปที่ลงไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆนะขอ
ดูนะคะ ลูกก็หลับพ่อก็พักผ่อนสายตานะคะ พี่เพชรนะคะ vs โมจินะคะ นี่ให้พักผ่อนนะคะ หลับปุ๋ยเลย โมจิ vs พี่เพชรนะคะ เราพักผ่อนสายตาในช่วงกลางวันก่อนที่จะ
เครื่องปั่นไฟนะ
ทำอะไรครับ ก่อนที่จะดื้อซุกซนในช่วงกลางคืนใช่ไหม กลางคืนจะไม่นอนใช่ไหม กลางคืนจะซ่าใช่ไหม ดีหน่อยวันนี้ที่มีพัดลมเปิดให้โมจิ เพราะว่าโมจิชอบเย็นๆครับ นอนกอดขวดน้ำเลย หลับไปเลยลูกหลับยาวๆให้ช่างเขาทำงานไปเลย ไม่ต้องตื่นนะ ดูตาดูตานะครับ ไม่ได้หลับสนิทนะ ฟังนุกกี้พูดตลอดนะคะ หูน้องแบบ โอ้ดูตาดูตา ฝันเอาหวยแป๊บนึงครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็คือจะเห็นแต่ช่างดำนะครับจะไม่เห็น
แป๊บนึงครับ
ที่มันอยู่ข้างบนนะ
มาเป็นพี่เลี้ยงครับ เป็นพี่เลี้ยงให้โมจิครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องadisornfamily นะครับ ก็ ทีมงาน
อุ๊ยอุ๊ยสะดุ้งด้วย
นะครับกำลังเริ่มลงมือ ทำพื้นข้างบนนะครับข้างล่างก็ช่างดำนะครับ ตัดโล่นะครับ แล้วค่ะคุณน้อย ให้หน่อยนะคะ
ตอนนี้พ่อโมจิก็ ดูความคืบหน้าของการต่อระเบียงนะคะ พี่เพชร กับ พี่ดำนะคะ พี่ช่างดำ
ให้หัวใจมานะครับ
ทำแค่2วันได้เท่านี้ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ
ให้หัวใจมานะครับ
ใส่หมวก safety นะคะ สู้ๆค่ะ อยู่กับโมจิจะได้ไม่เหงา เปลี่ยนท่านอนทุกอิริยาบถครับ ขนปุกปุย เหมือนหมีแพนด้าเลย กำลังอ้วน กำลังคลาน น้องกำลังกินเก่ง บทจะลุกก็ลุก บทจะไปก็ไป แล้วก็นอนต่อ นี่ น้องหาที่ซุก แล้วก็นอน ฝากเป็นกำลังใจให้โมจิด้วยนะครับ คัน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 อ่ะนอน นึกว่าตุ๊กตา เมื่อสักครู่นี้แบตเตอรี่ทำงานนะคะ ก็เลยตื่น ตอนนี้แบตเตอรี่หมดเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ adisornfamily ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ